เหนื่อย เหนื่อยสุด อืม
นี่ก็เอาปอกปอก
ทาน
เดี๋ยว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  โอ้ยแบ่งให้คนอื่นเขามั่งเลย
ทำไมบ้างก็
เดี๋ยวเดี๋ยว
ย้ายมาแล้ว
เดี๋ยวมากินก็
เปิดมาเจอกินตลอดแต่ไม่อ้วนทำไงก็มึงเปิดมาเจอเวลากูกินไง กูไม่ได้กินตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงกูกินกูก็ไลฟ์ อันนี้ข้าวมื้อแรก อันนี้ข้าวมื้อแรกค่ะมึงไม่กินข้าวมื้อแรกเหรอ มึงไม่กินข้าวเที่ยงเหรอทุกคนก็กินข้าวเที่ยงเหมือนกันหมดกูก็กินเหมือนคนอื่น กูไม่ได้นั่งกินยี่สิบสี่ชั่วโมง
เดี๋ยว
มึงก็ต้องตื่นก่อน มึงดูเนี่ยเวลาเนี่ยเที่ยงครึ่งเวลากินข้าว
ได้ค่ะดำเดี๋ยวลูกดำเดี๋ยว
กูไม่ได้แดกเวลาบ่ายสามที่ไหนล่ะ มึงไม่ตื่น มึงไม่แดกข้าวเที่ยงเหรอ มึงพูดเหมือนว่ากูกินเยอะกว่าคนอื่นเนี่ยนะกูกินเวลาปกติ ก็ข้าวเที่ยง
น้องพี่น้องอะไร
<laughs> ไม่ตื่นอ่ะ
น้องพี่
ก็ไม่ไม่ด่าเขาอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครแกไปลูก
ก็ไม่ตื่นอ่ะ <laughs>
ยิ้มอะไรกินมั้งลงดีมั้ง
ไม่ต้องมายุ่งกับเรื่องใบหน้ากูหน้ากลมหน้าเรียวหน้ากูไม่ใช่หน้ามึงไม่ต้องมาสารแหน่กับหน้ากู เลิกวิจารณ์เลิกวิจารณ์ใบหน้าผิวพรรณรูปร่างคนอื่น เลิกมีมารยาทได้แล้ว กูจะกลมจะอ้วนก็ตัวกู ไม่ได้มีส่วนลำบากอะไรของมึง
เดี๋ยวเดี๋ยวคุยเดี๋ยวลูกเดี๋ยว
ปากใครปากมัน
ขอว่า
จบ
อ่าห้าเนี่ยเดี๋ยว
ปากใครปากมันท้องใครท้องมัน ใช้ชีวิตให้มันสบายสบายง่ายๆ
อ้าว
ไม่ต้องมาวิจารณ์ไม่ต้องไม่ต้องมาวิจารณ์
คนเยอะเลย
ใบหน้าผิวพรรณและหน้าตาคนอื่น หน้าใครหน้ามันท้องใครท้องมันจบ นะคะ อืม พูดแล้วก็ไปหาอะไรกินกันเถอะไป
เดี๋ยว
ไปหาข้าวกินกันค่ะไปไปตักข้าวมากิน ไปตักข้าวมากินด้วยกันค่ะไป ไปเร็ว ไปตักข้าวมากินค่ะ อืม ไป
น้องอย่างนี้
ปลาอินทรีทอดไหม ปลาอินทรีแดดเดียวทอดอร่อยนะ มันก็ไม่ได้อ้วนจนเกินไปหรอกคอมันก็ เขาเรียกว่ามีน้ำมีนวล มีน้ำมีนวลค่ะกินข้าวแซ่บ
พอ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 
กินข้าวแซ่บ กินข้าวแซ่บ อืม ข้าวคลุกกะปิ
มือเข้าเจอ
ทำง่ายๆ ข้าวคลุกกะปิค่ะทำกินง่ายๆ ทำที่บ้าน ทำกินเองวันนี้แม่ทำข้าวคลุกกะปิ ถือศีลอด อ๋อถือศีลอดไม่ได้สิ ถือศีลอดแสดงว่าเป็นมุสลิมใช่ไหมครับ
หน้าวัดสมานรัตนาราม ทิ้งทิ้งหน้าประตู ทิ้งหน้าประตูวัดแล้วตอนนี้ ขาย
ข้าวคลุกกะปิแบบที่เราสามารถเติมเครื่องเอง ได้ไหมอัน <laughs> ข้าวคลุกกะปิที่เราเติมเครื่องเองค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ไหมอัน แถมมีน้ำซุปให้ด้วย แถมมีน้ำซุปให้ด้วยค่ะ แถมมีน้ำซุปให้ด้วยนะคะทุกคน
ใจได้ใจเรามาที่ไหน
อืมน่ากิน
นี่กินก็ได้แล้วต้องร้อยนี่ยอมพออะไร
พอพอพอเลยพอท้องเลยฮะ
พอแล้วพอแล้ว
อืม
พอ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 
ไอ้ชายจะตายท้องอีก
โอ้ย
หมูหวานไม่มีเสียดาย แม่ไม่ทำหมูหวานปกติต้องมีหมูหวานราด
บางคนไม่อยากไปซื้อ วันนี้รถกับข้าวมันมา คนซื้อไม่อยู่
จะเอากินอะไร อุ้ยพอลูกถ้าไม่กินมาก
ขยำค่ะแบบนี้ก็อร่อยน้ำพริกก็
กินมากอึเหลวนะปุ้มปุ้ย
พอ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 
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ทุกคนกินข้าวกันหรือยังล่ะคะ ทุกคนกินข้าวกันหรือยังล่ะ
พ่อจะอุ้ยฉันเชิญให้มันไปถ่ายกันนั่นเนี่ยสามตัว โอ้ย ไม่เนาะ โอ้ยของพ่อกับน้องเห็นเบาเลยนะดู ยายแล้วยายก็เก็บไว้ที่ของพ่อ
เดี๋ยวป้าทักก็ทำความสะอาดไม่ไหว
ไม่ไหวพอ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 
เดือนนี้ขายเดือนสุดท้ายแล้วค่ะปลา น่าจะได้ขายเดือนสุดท้ายแล้ว เพราะว่า เดือนหน้าจะขายทุเรียน
มันเลยอยู่ของเราแล้ว
เออส้มตำน่ากินนะ ไว้วันหลังก่อน ตำกินเอง
จะกินก็บอกพรุ่งนี้ก็ได้
ใส่ปลาร้า
อืม
ใส่ปลาร้าเป็นตอนๆเลย
เอาอย่างตัวเหรอ
อืม
มีแต่อย่างน้ำ จะเอาอย่างตัวใช่ไหม อย่าเพิ่ง
ไม่ไปบวชผัวเหรอแพรรี่อีควายเขาบวชวันที่สิบสิบเอ็ดสิบสองนน อืมให้กูด่ามึงต้องให้กูด่า แต่ละแน่นะ เป็น เอฟ ซี เป็นแบบครึ่งครึ่งกลางกลาง อืม แต่ละแน่นะ เขาบวชวันไหนมึงให้กูไปตั้งแต่วันนี้ไปทำไมเขาบวชเดือนหน้านน เขาบวชเดือนหน้านนมึงไปเอามึงไปจำข่าวจากที่ไหนมา
อืมน้ำซุปอะไร
เขาบวชเดือนหน้าค่ะ เมษายนให้กูไปทำไมแต่ตอนนี้ มึงให้กูไปทำไม มึงให้กูไปทำไม กูถาม <coughs> มึงให้กูไปทำไมแต่ตอนนี้ค่ะ ฮะ ก็ดูมันคอมเมนต์ดิทุกคนก็ดูมันคอมเมนต์ดิ เขาบวชเมษายน ให้ไปทำไมตั้งแต่ตอนนี้ ให้ไปทำไมจะให้ไปทำไมคะตั้งแต่ตอนนี้ฮะ หืม
เธอจะนุ่งผ้าหรือจะใส่ชุด
นุ่งผ้าถุง
เออแม่จะได้ดูสีให้เอาสีอะไรสีชมพูแป๊ดๆหรือว่าสีแดง
มันต้องสีชมพูแต่ว่าสีชมพูนี้ไม่สวย
สีชมพูนี้ไม่เอามันบางไป
อืมมันจืดไป
<coughs> อย่าแม่ดูสีชมพูนั่นนะนะ
มันไม่จำผิดหรอกมันจะไปจำผิดอะไรเขาบวชเมษายน
ไอ้ ยาแอบทำไมจะบอกนะไหน
เขาบวชเมษายน
ไอ้ไรไปทาง
คุย
หนูคุยเขาแช่หมายัง
หมายสิบสองเดือนนี้หรอก
หนูต้องแชร์แล้วหนังไงเดี๋ยว
ไม่รู้
ถ้าเราทองมียังไง
มันตามตามไม่จริง
ไม่ก็มันเอาออกก็จะไม่ได้กินละสองแล้ว
กาแฟไม่มีโปรสามกล่อง พี่ดวงเดือนแต่ฟังให้ดีไปกดตะกร้าเลย มีโปรสองกล่องเหลือสามร้อยห้าสิบ ขายแบบโละ แล้วก็น่าจะหมดแล้วนะไม่รู้ว่าหมดหรือยังเพราะว่า เพราะว่าขายในบ้านฟ้า
หาพี่หาพี่เนี่ย
จากหนึ่งกล่องหนึ่งกล่องห้าร้อยหนึ่งกล่องห้าร้อยเก้าสิบไม่ขายขายสองกล่องแค่สามร้อยห้าสิบ
เพื่อพี่มีเหา
สะสองกล่องเหลือสามร้อยห้าสิบตกกล่องละ ร้อยเท่าไหร่อ่ะ
พอแล้วลูกพอ
ร้อยเก้าสิบเหรอถึงเปล่า
กินลูกคุยไหม ไม่เอา
เนี่ยเอาไว้ก่อน
ไม่เอา
ไปสั่งไปสั่งบ้านฟ้าก็ได้ตกกล่องละร้อยเจ็ดสิบห้าบาท โปรแบบโละเพราะว่าเดี๋ยวจะขายทุเรียนแล้วไม่มีเวลา โละ เมื่อวานขายที่บ้านฟ้า ให้พิมพ์รหัสกอไก่คนพิมพ์กันปุบปุบปุบปับปุบปับ ทุเรียนเหลืออยู่ประมาณ ไม่กี่ร้อยกล่อง น่าจะหมด ไปกดได้เลยถ้าใครอยากได้โปรนี้ เอาไปเลยสองกล่องสามร้อยห้าสิบ ตกกล่องละร้อยเจ็ดสิบห้า
เดี๋ยวแม่เติมน้ำไม่นี่
ขาดทุน โปรขาดทุน แต่จะขายเพราะว่าจ้างมันเถอะ เดี๋ยวไม่มีเวลา โปรขาดทุน ร้อยเจ็ดสิบห้า ขาดทุนค่ะก็ขาดทุนขายขาดทุนไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ก็เอากำไรจากที่ได้ก่อนหน้านี้แล้วก็มาขายอันนี้ ก็ไม่เป็นไรขายเพื่อให้มัน ให้คนที่ไม่มีตังค์ได้กิน อืม ไม่ทำแล้ว ราคาปกติ ติดแพงไปค่ะก็ไม่ทำให้กินแล้วไงก็ไปหาแดกยี่ห้ออื่นทำของดีให้กินกันแล้วก็ไม่ บ่นว่าแพงมึงก็ไปแดกแบบสามถุงร้อยเก้าเก้า กาแฟที่มันใส่ผงผงผงแต่งกลิ่น ผงแต่งกลิ่นเลียนแบบกาแฟ แล้วก็ใช้ครีมเทียมไขมันทานของถูกก็ไปแดกกันค่ะ ไม่ทำแล้วพอจบ ขายปลาดีกว่า ทำของดีไม่กินหนึ่งกล่องมีสามสูตร ใส่ไม่รู้ใส่สารพัดจะใส่ ขายของพรีเมียมไม่กิน ไม่กินก็ไม่ต้องกิน ไปซื้อยี่ห้ออื่นยี่ห้ออื่นมีกูก็ไม่ทำขายแค่นั้นเองจบ แล้วก็ไม่ต้องมาถามหาไม่ทำ กินกาแฟดิฉันซองละยี่สิบบ่นแพงแต่แดกกาแฟสดในร้านได้อเมซอนเข้าได้หกสิบบ่นไม่แพง ไม่แพงค่ะ กาแฟที่น้ำตาลฉ่ำๆไม่แพงค่ะ ไปคาเฟ่กินได้ค่ะกินกาแฟเก้าละหกสิบเจ็ดสิบไม่บ่นว่าแพงแดกได้ค่ะ แต่แดกกาแฟซองยี่สิบกว่าบาทบ่นแพงไม่ต้องแดกจบ ไม่ต้องแดก ไปกินกาแฟทีอินวันค่ะ อืม
ไอ้ป่าแม่เขาดี นะ
อย่างนี้นึง <coughs> ไม่ต้องกินไม่ทำทำแล้วขาดทุนทำทำไม ฮะ อะไรนะอยู่ตรงโต๊ะ
ในกล่องเหรอ
ไม่ใช่โต๊ะเลยเคาน์เตอร์บาร์ที่วางคอมพิวเตอร์
อ๋อก่อนเท่าไหร่
ฮะถอนหมดเลย
ก่อนเท่าไหร่ เอาหมดเอาแต่แบงค์หรือว่าเอา
<laughs> เอาแต่แบงค์นี่เอาเหรียญทำไมล่ะ
หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน
<laughs> ฮะ
เอาเท่าไหร่ เหลือไว้ห้าร้อยเก้าห้าร้อยกว่าบาท
เออเพราะว่าเดี๋ยวมันต้องถอนอีกมันยังมันยังมันยังมีใน
เหลือไว้สี่ร้อยกว่า
TikTok อีกไง
เหลือไว้สี่ร้อยกว่าบาทนะ
เออ เดี๋ยวคนได้ยินว่าเรามีเงินเยอะ
โอเคโอเค
เดี๋ยวคนเดี๋ยว เอฟ ซี ได้ยิน <laughs> ให้ลูกน้องไปถอนตังค์จ่ายค่ารั้วเขาค่ะ ค่ารั้วเก้าแสนกว่าบาท ทุกคน
คนเท่าไหร่
ฮะ
แสนเท่าไหร่ ร้านเท่าไหร่ แล้วเอาอะไรไปใส่ถุงไปเปล่า ปลาจะถุงไปใส่เปล่า
อืม ไม่ทำไม่ทำแล้วพอขายปลาดีกว่า ขายปลาเค็ม กลับมาขายปลาเค็มเหมือนเดิม <laughs> กลับมาขายปลาเค็มเหมือนเดิม ถ้าใครอยากกินกินเลยหนึ่งกล่องเหลือร้อยเจ็ดสิบห้าสองกล่องสามร้อยห้าสิบ โปรขาดทุน โปโล โปโล ลูกน้องน่ารักซื่อสัตย์ดีค่ะเอาน้องสาวเลยน้องสาวคนนี้น้องสาว